สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการนำอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ที่เขาออกแบบมาให้ใช้กับไฟรถนะครับ มาใช้กับไฟบ้านของเราได้นะครับยกตัวอย่างเช่นพัดลมนี่พัดลมตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมที่ ใช้ในรถนะครับ แต่เราไม่สามารถเอามาใช้ในบ้านได้นะครับ เพราะว่านะครับตรงจุดเสียบพัดลมนะครับ มันจะเป็นปลั๊ก 12 โวลต์ตัวผู้แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ภายในรถนะครับ ที่หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วปกติเราเอามาชาร์จโทรศัพท์ขณะที่เราขับรถใช่ไหมครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ในบ้านได้ ปั๊มลมแบบนี้นะครับ เวลาจะใช้เราก็ต้องเอาปลั๊กตัวผู้ 12 โวลต์ตัวนี้ไปเสียบนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเอามาเสียบกับปลั๊กไฟบ้านโดยตรงได้นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีตัวช่วยนะครับ นั่นก็คือ Adaptor 12 โวลต์นะครับ แปลงจากไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ ไปเป็น พอร์ตตัวเมีย 12 โวลต์นะครับ เพื่อที่จะนำอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ที่ใช้กับรถนะครับ มาต่อกับระบบไฟบ้านได้นะครับ ซึ่งสินค้าลักษณะนี้นะครับ ในท้องตลาดก็จะมีตัวเลือกนะครับ วิธีเลือกนะครับ ให้เพื่อนๆเลือก Adaptor นะครับ ที่มีกระแสพอที่จะจ่ายให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้ได้ ซึ่งถ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะสามารถเสียบกับปลั๊กตัวผู้ 12 โวลต์ของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ในรถได้ก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่สามารถจ่ายกระแสได้ถึงความต้องการของอุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้ก็จะไม่ทำงาน ผมยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ AC/DC adapter นะครับ ซึ่งจะจ่ายไฟขนาด 10 แอมป์นะครับ อันนี้คือ 10 แอมป์นะครับ ตัวจะใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ หนักๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้นะครับ ต้องใช้ไฟขนาด 10 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าในท้องตลาดมันก็จะมีอุปกรณ์ลักษณะนี้เยอะแยะมากมาย ผมยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะเป็นพอร์ตตัวเมีย 12 โวลต์เหมือนกันนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เสียบกับปลั๊กไฟบ้านเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเบานะครับ ตัวนี้จะหนักนะครับ ตัวเบาๆตัวนี้นะครับ จะสามารถจ่ายกระแสได้เพียง 5 แอมป์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้นะครับ ถ้าต้องการกระแสมากกว่า 5 แอมป์ก็ไม่สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ เพื่อนๆต้อง ข้ามไปใช้ตัวแบบนี้แทนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะเจออีกแบบนึงก็คือไอตัวหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็เสียบปลั๊กตัวผู้แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้าน ตัวนี้นะครับสามารถจ่ายกระแสได้ 500 มิลลิแอมป์นะครับ หรือว่าประมาณ 0.5 แอมป์ ผมเชื่อมั่นได้เลยนะครับ ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้นะครับ ไม่สามารถใช้อุปกรณ์ตัวนี้ได้ เพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ไม่สามารถจ่ายกระแสตามพิกัดความต้องการของอุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้ได้ ถ้าเอาอุปกรณ์ที่ต้องการกระแสสูงๆไปใส่กับตัวนี้ซึ่งจ่ายได้แค่ 0.5 แอมป์นะครับ ไอ้ตัวนี้จะร้อนแล้วก็ไหม้นะครับ มันจะสามารถใช้ได้กับอุปกรณ์เล็กๆนะครับ แบบนี้นะครับอันนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปเสียบ แล้วก็อันนี้ก็ไปชาร์จโทรศัพท์นะครับ วิธีการนะครับในการดูพิกัดกระแสนะครับของอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะเอามาใช้กับ Adaptor พวกนี้นะครับเขาดูกันยังไงนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันจะมีสเปคอยู่ด้านหลังนะครับ เกี่ยวกับพิกัดแรงดันไฟฟ้านะครับ หรือสเปคของมันนะครับ ตัวนี้นะครับมันบอกว่า power 120 วัตต์ นะครับ มันต้องการ power ที่จะจ่ายให้มัน 120 วัตต์ มันถึงจะทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็แรงดัน 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าคิดเป็นกระแสก็กระแสประมาณ 10 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับต้องการกระแสที่จ่ายให้มัน 10 แอมป์นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไปดูนะครับ ตัวนี้คือ 5 แอมป์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเอามาใส่กับตัวนี้นะครับ อาจจะทำงานนะครับ แต่อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ หรืออาจจะได้ไม่ถึงพิกัดแรงดันที่ตัวนี้สามารถทำได้ เพื่อนๆต้องใช้ตัวที่จ่ายกระแสนะครับ เท่ากับหรือมากกว่าตัวนี้นะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้จ่ายกระแส 10 แอมป์แล้วก็ตัวนี้ต้องการ กระแส 10 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะ match กันนะครับ พัดลมเครื่องนี้นะครับ ก็เป็นพัดลมที่ใช้ในรถนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้บอกสเปคไว้นะครับ ในกรณีที่ไม่ได้บอกสเปคนะครับ ผมแนะนำว่าให้เลือกใช้แบบขนาดใหญ่ไปเลยนะครับ ขนาดใหญ่แบบนี้ ก็สามารถ cover ได้กับอุปกรณ์ทุกตัวที่อยู่ในนี้ได้เลย ตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆซื้อไปนะครับ มันก็จะเป็นทรงยาวๆแบบนี้นะครับ ถ้าเทียบกับตัวเล็กนะครับ มันจะต่างกันมากเลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้จะหนักนะครับ เพราะว่ามันใช้แกนเทอรอยของหม้อแปลงนะครับ แล้วก็จะมีขดลวดหม้อแปลงอยู่ข้างในนะครับ เพราะว่ามันจะต้องจ่ายกระแสถึง 10 แอมป์นะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะเบาๆนะครับ เพราะว่ามันจ่ายกระแสได้สูงสุดแค่ 5 แอมป์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะ cover กว่านะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีข้อจำกัดเยอะมากนะครับ ถ้าเอาไปใช้นะครับ อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่ามันจ่ายกระแสได้แค่ 0.5 หรือ 500 มิลลิแอมป์เองนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะหาสักตัวนึงนะครับ ติดบ้านติดรถไว้ก็แนะนำตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีอุปกรณ์หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีปลั๊กแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เสียบที่นี่ นะครับ แล้วก็ไปอีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบกับไฟบ้านนะครับ